สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราไปต่อกับ Fables เล่มที่ 3 กันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ Bluebeard ได้ประกาศและให้ค่าหัวสำหรับคนที่จับฆาตกรที่ได้สังหารคนรักอย่างโรสเรดในคลิปนี้เขาอาจจะทำอะไรที่เกินเลยไปหน่อยครับ แต่เขาจะไปทำอะไร เราไปดูกันต่อเลยครับ แต่ก่อนจะเริ่มผมขอแจ้งนิดนึงนะครับ นั่นคือการเรียกบ้านเกิดของเรา Fables นับจากคลิปนี้ผมจะเรียกทับศัพท์ไปเลยว่า Homelands จะได้ไม่งงกันนะครับ การสืบสวนยังไม่จบครับ บิ๊กบีได้มาที่อพาร์ตเมนต์ของโรสเรดจากนั้นก็สั่งให้ฟลายแคชเชอร์และบอยบลูทำความสะอาดห้องด้านล่างที่ตรงกับห้องของโรสเรดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นบิ๊กบีก็ได้บอกให้พวกเขาทั้งคู่ จัดฉากให้เหมือนกับในรูปที่เกิดเหตุ พร้อมกับใช้ถุงเลือดที่เขาได้เตรียมไว้สาดได้ทั่วห้องเท่าที่ทำได้ และบิ๊กบีบอกให้ทั้งสองคนคอยนับด้วยว่าใช้เลือดไปกี่ถุง จะได้รู้ว่าโรสเรดจะเสียเลือดไปเท่าไหร่กัน อีกด้านหนึ่งสโนไวท์ก็ถูกเรียกให้ไปพบกับคิงโคลนายกแห่งเมืองเฟเบิลทาวน์ครับ ที่คิงโคลเรียกสโนไวท์มาก็เพื่อให้เธอพักงานเรื่องอื่นไปก่อน ให้เธอได้จัดการเรื่องของน้องสาวของเธอครับ จากนั้นคิงโคลก็บอกกับสโนไวท์เรื่องที่ว่าบลูเบียดผู้บริจาครายใหญ่ประจำปี และผู้นำชุมชนได้โทรมาร้องเรียนเรื่องที่บิ๊กบีและสโนไวท์ได้บุกเข้ามาและโวยวายกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรสโนไวท์ก็ยอมรับครับ ยกเว้นเรื่องที่ว่าบุกเข้าไป เพราะว่าบลูเบียดเป็นคนเชิญไปเองครับคิงโคก็สงสัยครับว่าทำไมสโนไวท์ก็อธิบายครับว่าเธอเนี่ยก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก และบิ๊กบีก็ใช้วิธีการเดียวกันกับแจ็คแห่งนิทานด้วย หรือก็คือแจ็คฮอร์เนอร์นั่นแหละครับ โดยเธอได้สังเกตว่ากลยุทธ์การสอบสวนของเขา ดูเหมือนจะเป็นเพียงการกล่าวหาผู้ต้องสงสัยไปทีละคนคิงโคแกก็เป็นกังวลแหละครับ เพราะว่าบิ๊กบีไม่เคยเป็นนักสืบมาก่อนเลย ตอนที่อยู่โฮมแลนด์ แต่เป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายและเป็นนักฆ่า จึงตั้งคำถามว่างานนี้มันอาจจะหนักเกินไปสำหรับเขาหรือเปล่าสโนไวท์เองก็ไม่แน่ใจครับ แต่ก็ยอมรับว่าบิ๊กบีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของการปฏิรูปตนเอง และมีประวัติที่ใสสะอาดตั้งแต่ที่มีการนิรโทษกรรมครับ อย่างไรก็ตาม เธอสารภาพเลยครับว่า เธอเองก็ไม่ได้รู้เกี่ยวกับงานนักสืบมากนัก ที่จะไปตัดสินการทำงานของบิ๊กบีครับ จากนั้นสโนไวท์ก็เล่าเรียงลำดับครับว่า พวกเธอเนี่ยไปสอบปากคำกับใครมาบ้าง คนแรกเลยคือไปสอบปากคำกับแจ็คครับ แต่แจ็คอ้างว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับการหายตัวไปของโรสเรดแต่สโนไวท์กับบิ๊กบียังไม่เชื่อครับ เพราะว่าเป็นโจรแล้วครั้งหนึ่งก็จะเป็นโจรตลอดไป และตอนนี้แจ็คก็ยังถูกคุมขังอยู่ในชั้นใต้ดินครับ คนที่ 2 คือบลูเบียดครับสโนไวท์ก็เดาว่าที่บิ๊กบีกล่าวหาเขาแบบนั้น แค่เพื่อจะให้เขาเลิกวางท่าเป็นพวกชนชั้นสูง ที่เขาชอบทำกับพวกข้าราชการอย่างพวกเธอครับ แต่ว่าวิธีนั้นก็ได้ผลครับบลูเบียดได้นำเอกสารที่หมายมั่นกับโรสเรดเมื่อไม่นานหลังจากวันรำลึก แต่สโนไวท์ก็ไม่อยากให้เอกสารพวกนั้นเป็นของจริงครับ เพราะพวกเธอก็มีทฤษฎีหนึ่งครับ คือเขาหึงโหดที่โรสเรดทิ้งบลูเบียดไปหาแจ็คครับบลูเบียดเลยอาจทำอะไรไม่ดีกับโรสเรดก็เป็นได้ครับ แต่มันดันติดตรงที่ว่าในอดีตครับรูปแบบที่บลูเบียดทำก็คือการฆ่าพวกเธอในคืนงานแต่งงานครับ แต่ว่าโรสเรดไม่ได้ตายในคืนนั้น มันเลยไม่เข้าข่ายคนร้ายครับ คนที่ 3 ครับ แม่มดป่าดำหรือฟราวโทเทนคินเดอร์ แม่มดจากแฮนเซลและเกรเทล ราพันเซล Beauty and the Beast และเจ้าชายกบ The Frog Prince ฉบับพี่น้องกริมครับ ด้วยความที่ป้าฟราวเป็นแม่มด บิ๊กบีก็กล่าวหาคิดว่าป้าฟราวเนี่ยคงกลับไปทำไม่ดีแบบเมื่อก่อน เพราะเธอเองก็มีพลังเวทที่เยอะมากๆครับ และการฆ่าใครสักคนก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่ดูจากสีหน้าของป้าฟราวแล้วบิ๊กบีก็คงได้คำตอบแล้วล่ะครับ คนที่ 4 เจ้าชายชาร์มิงบิ๊กบีก็ได้ไปสอบปากคำกับเจ้าชายชาร์มิงที่โรงเตี๊ยมแบรนด์สต็อกบิ๊กบีก็ใช้วิธีกล่าวหาเหมือนเดิมครับ ที่ว่าเจ้าชายชาร์มิงเริ่มตกต่ำลงหลังจากที่สโนไวท์จับได้ว่านอกใจกับน้องสาวของเธอครับ และเจ้าชายชาร์มิงก็เป็นพวกหลงตัวเองสุดๆ เกินกว่าที่จะโทษตัวเองสำหรับความผิดพลาดหลาย ๆ อย่างที่เขาได้ทำครับบิ๊กบีเลยคิดว่าเจ้าชายชาร์มิงอาจจะแค้นโรสเรดในเรื่องนี้ด้วย แล้วโรสเรดก็ดันมาหายตัวไปในวันที่เจ้าชายชาร์มิงกลับมาที่เฟเบิลทาวน์ด้วยครับ มันก็เลยเหมือนจะเข้าข่ายคนร้ายอยู่ครับ และคนสุดท้ายครับสโนไวท์บิ๊กบีได้สอบปากคำเธอในช่วงดึกๆครับบิ๊กบีสงสัยที่ว่าสโนไวท์อาจไต่เต้าขึ้นมามีอำนาจในเฟเบิลทาวน์และปกปิดหลักฐานได้อย่างสบายครับ บวกกับการเข้ามาช่วยสืบคดี และยังสามารถไล่บิ๊กบีออกได้ หากบิ๊กบีเข้าใกล้ความจริงมากพอ แต่แน่นอนครับว่าสโนไวท์เนี่ยเป็นนางเอก ไม่มีทางเป็นตัวร้ายแน่นอนครับ ก่อนสรุปบิ๊กบีก็ยังเตือนเรื่องของพวก Adversary ด้วยครับ ที่ยังเป็นภัยคุกคามอยู่ การยึดครองดินแดน Fables อย่างโหดเหี้ยม ไม่ได้จบแค่นั้นแน่ๆครับ นั่นก็เพราะว่ามี Fables บางส่วนที่สามารถหนีมายังโลกของมันดี้ได้ครับ แต่บางส่วนก็อาจเป็นสายมาสอดแนมเพื่อมาก่อสงครามต่อก็เป็นได้ครับ คิงโคและสโนไวท์กำลังหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ว่าควรทำยังไงดี เพราะว่าวันรำลึกมันก็ใกล้จะมาถึงแล้ว และพวกเขาต้องคิดว่าจะมีวิธีไหนให้เรื่องนี้คลี่คลายก่อนถึงวันรำลึกครับ ซึ่งวันรำลึกจะเหมือนกับงานกาล่าประจำปีสำหรับชุมชน Fables นั่นแหละครับ แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้สามารถทำชุมชน Fables แตกแยกกันได้ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าชุมชน Fables เองก็เต็มไปด้วยกลุ่มเล็กๆ ที่เคยมีความบาดหมางกันมาก่อนอยู่แล้ว และทางด้านงบประมาณเองก็จะถูกจำกัดครับคิงโคเนี่ยอยากให้สโนไวท์จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อนวันรำลึกครับ และคิงโคก็เชื่อมั่นในตัวของสโนไวท์ครับว่าเธอต้องทำได้ เหมือนว่าบลูเบียดแต่งตัวเต็มยศจะไปไหนสักที่เนี่ยแหละครับ พร้อมถาดอาหารกับมีดที่ลับอย่างคมกริบ อีกด้านหนึ่งบิ๊กบีก็มีเรื่องไหว้วานอยากให้สโนไวท์ช่วยเรื่องคอมพิวเตอร์ที่บิ๊กบีได้ไปยืมมาเครื่องหนึ่งจากอพาร์ตเมนต์ของแจ็คครับ เพราะว่าตัวบิ๊กบีไม่ถนัดเรื่องพวกนี้เลย อันที่จริงเขาใช้อะไรที่ซับซ้อนไปกว่าเครื่องปิ้งขนมปังยังไม่ได้เลยครับ และระหว่างที่สโนไวท์จัดการเรื่องนี้บิ๊กบีก็จะไปเอาข้าวเที่ยงให้แจ็คพร้อมกับคำถามจุกจิกที่ยังคาใจเขาอยู่ครับสโนไวท์ก็สงสัยแหละครับว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างไหม ตัวของบิ๊กบีก็ยอมรับว่ารู้มาสักพักแล้วล่ะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำได้ยังไง เหลือแค่ใครทำและทำไมถึงทำสโนไวท์ก็อยากรู้ครับว่าเมื่อไหร่นะบิ๊กบีจะเล่าให้ฟัง แต่บิ๊กบีก็ยังบอกอะไรไม่ได้ครับ รวมถึงเรื่องที่โรสเรดยังอยู่หรือตายด้วย แถมยังตอบกวนๆไปอีกครับว่าจะบอกตอนที่สโนไวท์เนี่ยไม่ใช่ตัวร้ายในเรื่องนี้ นั่นมันทำให้สโนไวท์หัวเสียสุดๆเลยล่ะครับ ถึงกับสบถด่าบิ๊กบีว่าไอ้ลูกหมา แต่แทนที่จะโกรธบิ๊กบีกลับใช้โอกาสนี้แสดงความรักและเคารพต่อแม่ของเขาครับสั้นๆก็ตีมึนและก็อวดแม่เลยล่ะครับ ไม่แน่ครับที่เขาตอบแบบนี้คงเพราะไม่อยากทะเลาะกับสโนไวท์หลังจากที่ตีมึนเสร็จแล้วบิ๊กบีก็มีเรื่องอีกอย่างที่อยากให้เธอทำครับ ก็คือช่วยเรื่องการขายมรดกของเจ้าชายชาร์มมิ่งครับ แต่ไม่ใช่ในแบบที่เจ้าชายชาร์มมิ่งคิดไว้ ซึ่งยังไม่เฉลยชัดครับ แต่เป็นหนึ่งในแผนการที่บิ๊กบีหวังไว้ว่าจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยคลี่คลาย โดยไม่เกิดการนองเลือดเพิ่มครับ แถมบิ๊กบีปิดท้ายด้วยว่าแผนนี้อาจไม่ได้ผลก็ได้ครับ ในขณะเดียวกันที่อพาร์ตเมนต์ของโรสเรดครับบอยบลูและฟลายแคชเชอร์ที่กำลังจัดฉากใกล้เสร็จแล้วบอยบลูบอกให้ฟลายแคชเชอร์เนี่ยตั้งใจหน่อย เพราะว่าฟลายแคชเชอร์เหมือนจะไม่มีสมาธิครับ เลยเกือบจะเขียนผิดครับ จากจบแบบมีความสุขตลอดไป ไม่มีอีกแล้ว เป็นจบแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว มันก็เลยทำให้บอยบลูเนี่ยแซวเรื่องนี้ครับ เรื่องที่ฟลายแคชเชอร์ไปกินแมลงวันตอนมื้อเที่ยง แล้วก็จะไม่ทำอีกฟลายแคชเชอร์แกก็บ่นนิดๆแหละครับเพราะว่าแกเผลอไปกินแมลงวันตัว2ตัว หลังจากที่กินอาหารแบบคนปกติมา100 กว่าปี แล้วก็ถูกตราหน้าไปตลอดชีวิต มันก็น่าน้อยใจอยู่นะครับสำหรับคนที่เคยกลายเป็นกบมาก่อน พอเสร็จแล้วพวกเขาก็เริ่มนับเลยครับว่าใช้ถุงเลือดเนี่ยไปเท่าไหร่ ตัดกลับไปที่บิ๊กบีครับ หลังจากที่เขาไปซื้อมื้อเที่ยงให้แจ็ค เขาก็เลยต้องปลุกกริมเบิลขอกุญแจห้องขังครับ แต่กริมเบิลก็งงครับว่านี่ให้อาหารนักโทษอีกแล้วเหรอ เพราะว่าเมื่อ 10 นาทีก่อนเนี่ยก็มีคนมาให้มื้อเที่ยงกับแจ็คเหมือนกัน แบบชุดใหญ่เลยด้วย บิ๊กบีก็ถามครับว่าใคร กริมเบิลเลยตอบไปว่าบลูเบียดพอบิ๊กบีได้ยินแกก็วิ่งแบบไม่สนอะไรแล้วล่ะครับ เพราะว่าบลูเบียดคงไปทำร้ายแจ็คแน่ๆ แกเลยกลายร่างเป็น werewolf และเห็นว่าห้องขังนั้นมันเปิดอยู่ เขาก็เลยเข้าไปแบบทันทีเลยครับ พอบิ๊กบีเข้าไปก็เห็นว่าบลูเบียดเนี่ยเอามีดจี้คอแจ็คอยู่ บิ๊กบีก็เลยเตือนบลูเบียดให้ทิ้งมีดแล้วถอยออกมา ไม่งั้นเขาจะกระชากคอบลูเบียดออกแน่นอนครับบิ๊กบีขู่ไปขนาดนั้นบลูเบียดก็ไม่กลัวเลยสักนิดครับ แถมยังเหน็บแนมบิ๊กบีอีกครับว่าในที่สุดเจ้าหมาป่าก็ถอดชุดคนเลี้ยงแกะออกไปสักที ให้เราได้เห็นสัตว์ร้ายตัวเป็นๆที่ซ่อนอยู่ข้างในอีกครั้ง ธรรมชาติมันปฏิเสธกันไม่ได้หรอก แจ็คก็ขอร้องให้บิ๊กบีเนี่ยช่วยทีเถอะ มันจะปาดคออยู่แล้วบลูเบียดเลยแย้งว่าถ้าจะปาดคอเนี่ยคงปาดคอไปนานแล้วเหมือนกัน และเขาก็ไม่มีเจตนาที่จะฆ่าแจ็คอยู่แล้วแหละครับ พร้อมกับขอเวลาสักชั่วโมง เพื่อที่จะได้รีดข้อมูลจากแจ็คให้บอกความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรสเรดและจะหาศพเธอได้ที่ไหน แน่นอนว่าบิ๊กบีเนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วล่ะครับเขาก็ยังเตือนเหมือนเดิมครับ เพราะว่าถ้าลงไม้ลงมือกันจริง ๆ แล้วก็จะต้องมีใครสักคนต้องตายแน่ๆครับบลูเบียดก็รับคำท้าครับ แต่ไม่มีทางที่จะถึงตัวก่อนที่เขาจะปาดคอแจ็คได้แน่ บิ๊กบีก็ท้าให้ทำอีกครับ เพราะถ้าบลูเบียดทำแล้วก็บิ๊กบีสามารถวิสามัญได้เลยครับ ส่วนแจ็คนี่ก็กลัวขี้หดตดหายแล้วล่ะครับ บอกให้ทั้งคู่เนี่ยตั้งสติก่อนใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกัน แต่บอกไปก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะฟังแจ็คกันบ้างหรือเปล่าครับ ในขณะเดียวกันที่ห้องโถงครับสโนไวท์กริมเบิลจอห์นผู้ซื่อสัตย์และบัฟคินก็ยกตี้มาช่วยบิ๊กบีกันอีกแรงครับ แต่ยังไม่ทันจะเข้าไป บิ๊กบีกับแจ็คก็ออกมาอย่างปลอดภัยกันแล้วล่ะครับแจ็คก็งอแงครับว่าเลือดออกเดี๋ยวจะตายอยู่แล้วบิ๊กบีเลยบอกจอห์นกับกริมเบิลให้พาแจ็คไปทำแผลให้เรียบร้อยและค่อยพาตัวแจ็คไปกักตัวที่ห้องของเขาครับส่วนบลูเบียดแกก็ยอมโดนจับครับน่าจะต้องอยู่ในห้องขังนานอีกพักหนึ่งเพราะว่าบิ๊กบีได้ไปเจอตอนที่เขากำลังทรมานแจ็คอยู่และสาเหตุที่เขาทำก็คือบลูเบียดเนี่ยเชื่อเรื่องข่าวลือที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรสเรดครับหลังจากที่คุยอะไรกันเรียบร้อยครับบิ๊กบีก็ขอบคุณที่สโนไวท์มาช่วยครับแต่บิ๊กบีก็สงสัยครับว่าจะช่วยได้ยังไงก็ในเมื่ออีกฝ่ายเนี่ยคือบลูเบียดซึ่งก็เป็นนักดาบที่เก่งมากๆครับและถ้าพลาดนิดเดียวแล้วก็ได้ซวยกันหมดแน่แต่สโนไวท์ก็ไม่ได้กังวลครับแถมยังบอกว่าขอแค่ฟันให้โดนครั้งเดียวก็พอครับเพราะว่าดาบที่เธอเอามาเนี่ยก็คือดาบวอลพอลที่อลิสใช้สังหารมังกรแจบเบอร์วอกกี้ใน Alice in Wonderland นั่นแหละครับซึ่งเราจะได้เห็นดาบเล่มนี้อีกในอนาคตอย่างแน่นอนครับพอคุยกันไปสักพักบิ๊กบีก็ขอให้สโนไวท์เนี่ยถือดาบดีๆหน่อยเพราะว่ามันจะดูบ้าแน่ๆถ้าต้องพาผู้หญิงไม่มีหัวไปเต้นรำด้วยสโนไวท์ก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้ครับว่าบิ๊กบีเนี่ยแทบไม่เคยไปงานรำลึกเลยแต่ว่าคราวนี้บิ๊กบีต้องไปครับเพราะอาจจะมีโอกาสที่จะคลี่คลายปัญหาทุกอย่างครับและสโนไวท์ต้องไปเป็นคู่เดทของบิ๊กบีในงานรำลึกด้วยครับแต่ว่าบิ๊กบีเนี่ยยังบอกอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันซับซ้อนมากเกินไปที่จะอธิบายจากนั้นเขาก็ขอตัวกลับห้องก่อนครับระหว่างนั้นเองก็มีคนโทรมาหาบิ๊กบีครับซึ่งคนที่โทรมาเนี่ยก็คือบอยบลูกับฟลายแคชเชอร์ครับทั้งคู่ก็โทรมารายงานกับบิ๊กบีครับว่าอะไรยังไงบิ๊กบีก็สั่งให้ทั้งคู่เนี่ยเก็บกวาดห้องที่จัดฉากกับห้องของโรสเรดครับเพราะว่าบิ๊กบีได้หลักฐานครบแล้ว บิ๊กบีที่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดก็นั่งเครียดไปพักหนึ่งเลยครับ1 ชั่วโมงต่อมาบิ๊กบีก็ลงมาหาสโนไวท์ครับในระหว่างที่เธอกำลังค้นข้อมูลในคอมของแจ็คเธอพบว่าแจ็คเนี่ยดันเป็นเจ้าของเว็บ dreamworlds.com เป็นบริษัททัวร์ผจญภัยแบบสตาร์ทอัพที่เขาพยายามจะทำให้เข้าตลาดหุ้นมาเกือบปีแล้วดูเหมือนว่าเขาจะเสียเงินก้อนโตไปกับแผนรวยทางลัดครั้งนี้ครับแต่ว่าแจ็คไปเอาเงินก้อนนั้นมาจากไหนระหว่างที่สโนไวท์กำลังอธิบายครับบิ๊กบีก็คอยบอกเธอให้ทำใจกับข่าวร้ายนี้ไว้ด้วยครับสิ่งที่บิ๊กบีจะบอกก็คือร่างกายของผู้หญิงที่โตเต็มวัยโดยเฉลี่ยแล้วมีเลือดประมาณ9พายและเมื่อเสียเลือดเกิน 40% ก็จะเกิดอาการช็อกจนไม่สามารถฟื้นได้แต่ในอพาร์ตเมนต์ของโรสเรดมีเลือดของเธออยู่ไม่น้อยกว่า5พายนั่นก็หมายความว่าไม่มีทางที่โรสเรดจะยังมีชีวิตอยู่ครับเป็นไปได้ว่าเธอตายแล้วต้องหากันต่อไปละครับว่าศพของโรสเรดเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนกัน สำหรับเล่มที่ 3 ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็ค่อยๆน่าติดตามมากขึ้นแล้วครับเพราะว่าเล่มหน้าคือเล่มที่จะเฉลยแล้วครับว่าใครเนี่ยคือฆาตกรรอติดตามได้ในเล่มต่อไปนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยหรือติชมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ